นำคุณผู้ชมไปที่ BG Stadium นะครับ มาชมเกมระหว่าง BG ปทุมยูไนเต็ดกับนครปฐมยูไนเต็ด
อิชิอินะครับมา ดูฟอร์มนักเตะของ BG แล้วก็นครปฐมด้วยนะครับเผื่ออนาคตอาจจะได้มีโอกาสได้ใช้งานกัน
วันที่ 27 นะครับ ที่จะรายงานตัวทีมชาติ ก็เหลืออีกหนึ่งคนที่ต้องเรียกมาแทนธีรศิลป์ แดงดาที่มีการบาดเจ็บไปนะครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับเป็นเจ้าถิ่น BG ในเสื้อสีน้ำเงินนะครับ ส่วนทีมเยือนนครปฐมในชุดสีขาวล้วน ไปดูว่า 90 นาทีหลังจากนี้ครับ ใครจะเก็บชัยชนะมาถึงเปิดบอลออกไปก่อนเลยครับ วัฒนากร คราวนี้เป็นสารัตจะเปิดเข้าไป สารัตวางมาทางไกลได้ขึ้นโหม่งด้วย บอลโรยๆยังแย่งกันอยู่ สารัต มากระชากอีกทีหนึ่งแล้วเปิดยัดด้วยซ้ายบอลยังไม่ออกเปิดกลับมาแล้วได้ยิงตรงนี้โอ้โหชกเอาไว้ได้ครับวัฒนชัยสาทองจันทร์ลูกยิงของนิกอสเกเยฟ
คืออีกอเองก็ยิงเหมือนไม่ได้ถนัดมากนะครับ เหมือนโดนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่แต่วิถีมันกระดอนแล้วเหมือนจะลอยมุดเหมือนกันครับเนี่ยครับเหมือนวอลเล่แล้วยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับ ยังดีที่มันตรงตัวของวัฒนชัยนะครับกระดอนลูกมีหมุนวัฒนชัยก็ต้องปัดก่อนครับ
เป็นนครปฐมเก็บได้ครับ ศาสนพงศ์ หยอดมาดูโรซินมี่โอ้โห 1-0 นับแล้ว มีธงจากผู้ช่วยเดี๋ยวมาเช็คกันครับโอ้แต่ว่ามายังไงครับดูโรซินมี่ยิงตรงนี้
คือเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่กลายเป็นสุดท้ายเนี่ยยูโรซินมี่ส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ครับ แต่ได้หรือไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมารอเช็คกันอีกทีนึงนะครับ ดูจังหวะเปิดโอ้โหแต่แบบนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่น่าจะมีช่องให้ได้เลยครับล้ำหน้าพอสมควรครับ
โอ้โห ครับ น่าจะสัก2ช่วงตัวครับ ดีดมาถึงดูโรซิมี่คืนมาเลสลี่ทางซ้ายมีมาไหมมาครับ ทาคุอิโตะแต่ว่าศาสนพงศ์ไม่อ้อมหลังทาคุดวลตัวตัวกับวาลิสแล้วให้ต่อมากล้องณัฐีชัยยกขึ้นตรงนี้ซ้ายโอ้โหยิงโดนไม่เต็มครับอาทิตย์เบิร์กแล้วบอลเหมือนจะไปโดนดูโรซิมี่ออกหลังด้วย
คือจังหวะแรกเนี่ยยิงแล้ววิถีมันดูเหมือนจะไม่ตรงกรอบนะครับแล้วมีทางดูโรซินมี่ที่พยายามจะวิ่งมาสกิดเปลี่ยนทางนะครับแต่สุดท้ายออกไปครับมาดูอีกทีนึงครับ จังหวะยิงไม่ตรงครับ แล้วยิงไปโดนทางดูโรซินมี่ซึ่งก็เก็บไม่ได้อยู่ดีแล้วครับตรงนี้ น่าเสียดายครับโอกาสของนครปฐมโอกาสนี้
เคยยิงฟรีคิกเข้ามาแล้วครับเฟรดดี้ อัลวาเรสในเกมกับเมืองทองครับ แต่มุมมันแคบครับนี่มุมมันเปิดกว้าง <laughs> ดูว่าจะทำได้ดีไหม เฟรดดี้ อัลวาเรสลองปั่นลูกนี้ชนเสาแล้วตัวซ้ำไม่มีครับโอ้โหเสาสนั่นเลยครับ แล้วบอลยังไม่ออกด้วยแล้วมีล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าตรงนี้เอาแล้วครับเป็นโอกาสของบีจีครั้งหนึ่งครับดูโรซิมี่ไปทำฟาวเฟรดดี้ อัลวาเรส
ยังไม่จบแล้วครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ แต่ตอนนี้ต้องดูเลยครับว่าเป็นอย่างไรโดนเหลืองไปด้วยครับ กลับมาดูเฟรดดี้ อัลวาเรสนะครับยิงจังหวะนี้ชนเสาแบบสนั่นเลยครับ แล้วโดนแล้วมันเด้งออกมานะครับไม่ได้เช็ดเข้าเป็นเหลี่ยมในครับเป็นเหลี่ยมกลางพอดีเลยครับที่ชนเสา โอ้เสียดายเลยครับจังหวะนี้ของเฟรดดี้แล้วมาโดนกับฟาดูโรซินมี่นะครับตรงนี้ที่ ทำฟาวล์แล้วก็โดนเหลืองไปด้วยครับ
สารัตครับ อยู่ที่บอลแล้วเปิดไปตรงกลางลูกนี้ <laughs> มีล้มไปยังได้อยู่พิธิวัฒน์เข้าซ้ายแต่ว่ามีเชคอินี่มาซ้อน สุดท้ายผู้ตัดสินบอกพอแล้วครับครึ่งเวลาแรกพอแค่นี้พอครับ BG ปทุมยูไนเต็ดกับนครปฐมยูไนเต็ดยังเสมออยู่ 0-0 ครับ เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับส่วนชัดชัยยังไม่ได้เซฟเลยเพราะว่า2ครั้งของนครปฐมยิงไม่ตรงกรอบนะครับ มาดูครับครึ่งเวลาหลังเป็นนครปฐมในชุดขาวได้เคลียร์บ้างนะครับ เหลืออีก45นาทีครับ จักรพันธ์ วิ่งมาซัดตรงนี้ <laughs> รออยู่แล้วครับวัฒนชัยสาทองจันทร์ครับรับติดมือเข้าซองสบาย
คือเหลี่ยมยิงของจักรพันธ์เองไม่ได้โดนกำแพงบังด้วยนะครับ
เอาแล้วเปิดมาตรงนี้ล้มลงไปทาคูได้ยิงแล้วก็ 1-0 นครปฐมขึ้นนำครับโอ้โหผิดพลาดเองครับ Victor Cardozo ไปลื่นล้มครับ แล้วทาคุอิโตะยิงสวนฉัตรชัยที่ออกมาพอดีครับขึ้นนำ 1-0 โอ้โห คุยกับใครครับวิกเตอร์ตัวเองไปล้มเองครับ
โอ้ช็อกแฟนเจ้าถิ่นเลยครับโอกาสสวนกลับแล้วกลายเป็นนครปฐมขึ้นนำ 1-0 จากตัวอันตรายอย่างทาคุอิโตะเลยครับเป็นประตูที่ 6 ครับของทาคุอิโตะที่ทำได้ครับในฤดูกาลนี้เลยครับ เดี๋ยวดูบอลยาวครับบอลยาวตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับวิกเตอร์ไปล้มครับปล่อยทาคุอิโตะได้ยิงเฉยเลยครับตรงนี้ โอ้เสียดายครับบอลของวัฒนชัยกลายเป็นวัฒนชัยที่แอสซิสต์ไปเลยนะครับแล้วพอถอยไปถอยไปมัวแต่มองบอลแล้วล้มไปครับโอ้โหวิกเตอร์ แต่จังหวะนี้ก็ต้องรับเลยครับ Victor Cardozo
คืออาจจะบอกวาลิสว่าทำไมไม่ตามครับวาลิสบอกแล้วลื่นทำไมครับ โอ้โหกลายเป็นว่าทาคุอิโตะบอก สบายเลยเนี่ยไม่ล้ำครับถ้าดูเส้นตีตรงนี้
ชัดเจนเลยครับลูกนี้ประตูนี้น่าจะเคลียร์เลยครับ นครปฐมออกนำครับ1-0โอ้จากนี้ BG เองก็ต้องทวงประตูคืนนะครับให้ได้
ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วครับชาคูเปิดเข้ามาแล้วโมก 2-0 โอ้ยเหมือนจะฉลับน่าจะจักรพันธ์หรือเปล่าเสาแรกครับการ โมตรงนี้กลายเป็นทำเข้าดูตัวเองครับ
กลายเป็น นครปฐมอะไรๆมันเข้าทางอะครับแล้วก็ทำประตูขึ้นนำหนีไปเป็น2-0แล้วครับ8 เกมติดของ BG วันนี้ที่ไม่แพ้ใครตอนนี้ก็ถือว่าอาจจะต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้เหมือนกันครับไม่ล้ำนะครับจากมุมนี้เปิดขึ้นไปแล้วเนี่ยครับบอลฉลับครับ
จักรพันธ์ครับ
ครับ แล้วปลายขาของฉัตรชัยเองตรงนั้นก็ ช่วยไม่ได้แล้วครับ เหลี่ยมเข้าประตูไป2-0เลยครับมีส่วนร่วมทั้ง2ประตูครับวันนี้ของทาคุอิโตะครับที่ทำได้เดี๋ยวดูเครดิตการทำประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า จะให้เป็นเครดิตการทำประตูอย่างไรนะครับแต่ถ้ามุมนี้อาจจะเป็นจักรพันธ์นะครับที่ ทำเข้าประตูตัวเองนะครับเดี๋ยวรอยืนยันนะครับเรื่องของเครดิตการทำประตูแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยน่าจะ2-0แล้วครับ
ครับ แล้วดูครับนครปฐม ไม่เอาแล้วตอนนี้ย้อนกลับไปที่วัฒนชัย เปิดย้อนมาโหม่งเช็ดได้ครับ ดูโรซิมี่หักข้อมาตรงนี้แล้วถึงบอลด้วยครับกองนาทีชัย แต่ว่าเหลี่ยมไม่ได้แล้ว กองนาทีชัยมาถึงมุมธง หักมาสวยมากเอาแล้วครับเลสลี่เข้าขวาหักให้กับดูโรซิมี่ยิงตรงตัวครับโอ้โห
คือโดรซินมี่เองเนี่ยไม่มีตัวประกบเลยนะครับช่องนี้ กลายเป็นได้โอกาสยิงครับ เป็นเลสลี่ด้วยที่ไม่มีตัวประกบนะครับโดรซินมี่เองตรงกลางนี่ก็ไม่มีตัวประกบครับ ได้โอกาสยิงลูกนี้ ฉัตรชัยยังดีครับที่ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีตรงตัวไป
เฟรดี้ อวาเลสครับ ให้มา พิสิทธิ์มาแล้วครับมองแล้วบรรจงเปิดมาดานิโลได้โมงแต่กดไม่ลงครับโอ้โห การของดานิโลครั้งแรกในครึ่งเวลาหลังเลยครับที่เปลี่ยนลงมา
คือบอลเข้าศีรษะเลยครับแต่เจ้าตัวก็พยายามจะกดแล้วครับแต่กดไม่อยู่จริงๆครับ เทคตัวขึ้นไปให้น้ำหนักแรงเกินบอลข้ามคานครับ บอลเลยไปถึงแล้วตัวประกบไม่ดีด้วยนะครับ
สารัต มีขยับ ให้เฟรดดี้ ชินภัทร ดีดมาดานิโลคืนชินภัทรเข้าขวาลองยิงตรงนี้บอลฉลับเอาแล้วครับไล่มา1-2ครับลูกยิงไกลมากบอลมันไปฉลับเลสลี่โปเปลี่ยนทางนิดนึงครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับชินภัทรลีออกครับยิงให้กับบีจีไล่มา1-2
เอาละครับยังมีความหวังครับสำหรับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ลูกนี้ของชินภัทรครับยิงบอลไปฉลับแล้วก็ตีไข่แตกให้ทีมได้สำเร็จนะครับเป็นประตูแรกของชินภัทรนะครับกับ BG ในปีนี้ด้วยครับ ดูอีกครั้งครับ จังหวะหน้ากรอบแล้วเนี่ยครับบอลมันฉลับครับ ฉลับแล้วเข้าประตูไปครับ ก็เลยทำให้ความหวังตอนนี้ของ BG ยังมีอยู่นะครับฉลับทางเลสลี่นะครับ เลสลี่เองนี่ก็โหสุดเซ็งเลยครับ คือฉลับศีรษะครับ เราเลยทำให้ไปไม่ถึงบอลเลยครับ ลูกยิงของชินภัทร จริงๆ ปีที่แล้วตอนสมัยอยู่กับเชียงราย ฟรีคิกของชินภัทรเองระยะแบบนี้เนี่ยก็เป็นระยะทำการเหมือนกันครับ
เอาละครับต้องดูว่าจะทดเท่าไหร่ว่าตอนนี้90นาทีใกล้แล้วครับ อาติกคืน ชัดชัย ชินภัทร จะเอาบอล ไปในพื้นที่อันตรายได้เร็วแค่ไหนก็ต้องใช้วิธีการโยนแบบนี้ครับดานิโล ไม่ได้ฟาวล์ครับผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็ยังขยันไปไล่แย่งบอลออกมาได้ เปิดมาตรงนี้แล้วได้โคกอีกครั้งหนึ่งเฟรดดี้โอเลเข้าซ้ายยิงโอ้โหยังกลับมาเซฟได้ครับวัฒนชัย สุดๆเลยครับลูกนี้
ก็ยังได้เตะมุมครับ น่าจะเป็นท้ายๆแล้วแหละครับ
ฉัตรชัยจะขึ้นมาไหมครับน่าจะเป็น action สุดท้ายเหมือนกัน ฉัตรชัยขึ้นมาแล้วได้โหม่งด้วยครับโอ้โหกดไม่ลงครับบอลง่ามคานแล้วเป็น action สุดท้ายของเกมวันนี้เลยครับผู้ตัดสินคุณชัยฤกษ์งามสมครับเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางนครปฐมยูไนเต็ดที่บุกมาชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดไปได้2-1นะครับ